ปีนี้นะครับโตโยต้าก็จัดแสดงรถยนต์หลากหลายรุ่นมากนะครับ มีครบทุก line-up ครบทุกขุมพลังนะครับก็ทุกรุ่นเรามีข้อเสนอพิเศษสุดนะครับดีลตอบโจทย์ครบทุกความต้องการนะครับ แล้วก็เรามีรถให้ทดลองขับในงานด้วยครับ ปีนี้รถที่เรานำมาแสดงไฮไลท์นะครับอย่าง Hilux นะครับก็แน่นอนเพิ่งเปิดตัว Hilux Travo ล่าสุดในรุ่นนะครับ Overland นะครับเรามีข้อเสนอพิเศษด้วยนะครับเป็นดอกเบี้ย 1.89%หรือฟรีประกันภัยชั้น1นะครับ Toyota Care PHYD นะครับแล้วก็มีตัว Revo Z Edition นะครับ Hilux Champ ที่เราตกแต่งมาอย่างเป็นพิเศษนะครับ Fortuner รุ่นย่อยใหม่นะครับ Leader G Plus นะครับแล้วก็ทำให้ลูกค้าได้สามารถเข้าถึง Fortuner ได้แบบจับต้องได้มากขึ้นนะครับแล้วก็รถพลังงานไฟฟ้าน้องใหม่ล่าสุดนะครับ New bZ4X นะครับเรามีข้อเสนอพิเศษฟรีประกันชั้น1 Toyota Care PHYD นะครับเฉพาะในงานนี้นะครับรับส่วนลดเพิ่มอีก 20,000 บาทนะครับส่วนพระเอกอีกท่านหนึ่งนะครับ Travo E กระบะไฟฟ้ารุ่นแรกของ Hilux นะครับที่ ประกอบไปด้วยความคอนเซปต์ QDR นะครับแล้วก็แข็งแรงปลอดภัยนะครับแล้วก็สไตล์ Hilux นะครับโดยมีระบบขับเคลื่อนไฟฟ้านะครับแล้วก็ส่วนทางด้านรถไฮบริดนะครับแน่นอนครับมี Camry นะครับ Camry คันจอดด้านหน้าก็จะเป็นชุดที่ตกแต่งใหม่นะครับเป็นเราเรียกว่าชุด Carismo Lux นะครับอันนี้จะมีความสปอร์ตมีความพรีเมียมให้กับตัวรถมากขึ้นนะครับแล้วก็เราราคาแนะนำช่วงเปิดตัวนะครับเพียง 24,000 บาทต่อชุดนะครับปกติ 29,900 บาทครับส่วนน้องเล็กลงมาหน่อยก็เป็น Yaris Cross นะครับเรามีตัวล่าสุดนะครับบนเวทีเป็น Special Edition เรียกว่าNight Shade Version นะครับก็ดอกเบี้ยพิเศษ 1.55 หรือผ่อนเริ่มต้นประมาณแค่ 7,500 บาทนะครับส่วน Alphard Vellfire เรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันที ใครสนใจก็ติดต่อพี่ๆพนักงานขายได้เลย ก็ข้อเสนอพิเศษสุดในมีตั้งแต่ดอกเบี้ย 0%หรือผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ 4,400 บาทนะครับแล้วก็หรือยังมีต่อที่ 2 เรื่องของฟรีประกันภัยชั้น1นะครับ ชอบแบบไหนเดินมาชมได้เลยครับเงื่อนไขพิเศษสุดครับมีเราเรียกว่าโปรแกรม Toyota อาริกาโตโปรแจกใหญ่จัดเต็มนะครับ ก็ง่ายๆก็แค่สแกน QR code ลุ้นไปเลย 3 ต่อนะครับ ต่อแรกเนี่ยสแกนปั๊บ รับไปก่อนเลยบัตรกำนัลมูลค่า 10,000 บาท หรือส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุด 0.4%นะครับ หรือจะเอาแพ็กเกจเช็คระยะ Smart Plan 50,000 กิโลก็ได้ไม่พอต่อ 2 นะครับ ถ้าท่านมาดูแล้วท่านจองภายใน 7 วันหลังจากที่สแกนเนี่ยลุ้นอีกบัตรกำนัลนะครับทุกสัปดาห์นะครับ3,000 กว่ารางวัล3,000 กว่ารางวัลนะครับมูลค่าบัตรกำนัลสูงสุดเนี่ย100,000 บาทนะครับต่อที่ 3 ออกรถไปแล้ว อยู่บ้านเฉยๆเราไม่ยอมก็มีทริปลุ้นอีกท่านอาจจะได้รางวัลทริปไปญี่ปุ่นรางวัลละ2ที่นั่งมีอีก 10 รางวัลครับเรียกว่าคุ้มที่สุดแล้วที่จะมาออกรถโตโยต้าในช่วงเวลานี้ครับก็ขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านครับ